10เนี่ย ฟีเจอร์ธงแดงจะลบพวกนี้ออกไป นี้จะให้รางวัล Y 3-5 ตัว โอ้โห มีโอกาสคูณหนักอยู่นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ในค่ายเกมลาวาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ยังอยู่ในหมวดของเกมเดิมนะ PG Slot นะครับผม วันนี้มากันที่ทุนน้อยบ้างนะฮะ เพราะว่าลองทุนเยอะแล้วค่อนข้างที่จะเจ็บหนักนะฮะ เนื่องจาก <laughs> เราไม่ค่อยมีดวงกับทุนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะมาเลือกเกมดูนะฮะว่าเกมไหนที่จะแตกหนักๆบ้าง โอเค โอเปร่า ไดนาสตี้ ราชวงศ์โอเปร่า โอ เคครับ ทุน 600 บาทนะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะทำกำไรกับเกมนี้ได้สักกี่บาทนะครับผม ซื้อกันที่ ฟีเจอร์หมุน 5 บาทครับ เดี๋ยวเราซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับ ใช้สูตรเดิมเลยนะครับ การฟันกำไรน้อยๆนะฮะ ว่าเกมนี้จะให้กำไรเราเท่าไหร่ เอ้ย มาสวยนะ มาสวยนะแบบนี้ โอเคเลย ขอแบบ เต็มๆได้ไหม scatter เยอะๆ เยอะๆ ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ ขอเต็มหน้าเลย โอ้โห อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอเค 3-5 ตัว อุ้ย มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ เกมนี้น่าจะ แตกหนัก ขอเล่นจอใหญ่เลย น่าจะแตกหนักเลยดูแล้ว ไป มาถึงก็ มาถึงก็ ฮัลโหล โอเคเลย โอ้ มีการคูณหรือไม่ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าไม่น่าเกลียด หรือเปล่า อ๋อ ตัวนี้ ไม่มีคูณแล้ว อ๋อ เขาให้มองหาธงเนี่ย ได้ละธงหนึ่ง อ๋อ ธงนี้ โอ้ อะไรอ่ะ ถูกลบออก โอ้ เก็ตละ ถ้าได้ธงก็คือ จะลบเจ้าตัวที่เป็นพวกภาษาอังกฤษออกนะ ก็โอเคนะ ถ้ามาเรื่อยๆ ไอ้เจ้าตัวธงอ่ะ แต่ถ้าธงไม่มา เอ้ย นี่ไงธงสีฟ้า คืออะไร ปึ๊บ Y อ๋อ ธงสีฟ้าคือ Y นะครับทุกคน อุ้ย คูณด้วย โอเค ไม่น่าเกลียดเลย โอเคครับ super mega win คูณ4ถ้า อ๋อ เนี่ย มาอีกแล้ว ฟีเจอร์แดง ปึ๊บ ลบภาษาอังกฤษออก ใช่ไหม ลบอะไรออก ลบภาษาอังกฤษออกมาแต่ตัวญี่ปุ่น แต่ก็ไม่เข้า บัดซบสิ้นดี ไปต่อครับไปต่อไปต่อโอเคหมดแล้ว อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ เพิ่มเบ็ดไหมโอ้โห750ไปต่อไปต่อทุกคน อันนี้มาทุนน้อยแต่เรา 100% นะกดเลยขี้เกียจดู10เนี่ยฟีเจอร์ธงแดงจะลบพวกนี้ออกไป นี้จะให้รางวัล Y 3-5 ตัวโอ้โหมีโอกาสคูณหนักอยู่นะครับ มองหาธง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  เดี๋ยวนะ ธงอยู่ไหน ธงอยู่ไหนจ๊ะ ธงมาละธงมาละธงมาละหนึ่ง โอเคธงมาละหนึ่งธงมาละหนึ่ง ไปธงสะบัด พึบ Y 5แถวไปเลย น้อยเกิน มาน้อยเกินวัยรุ่น ตัว A มาตัว A มา โอ้โหตัว K มา Y เพิ่มคูณไปอีก โอ้โหขนาดมี Y แต่ไม่มีตัวให้ลงนะดูเลยทุกคน โคตรเชี่ยเลย หยุด หยุดหยุดเฮ้ย ขอหน้าเด็กโอ้ย ขอหน้าเด็กก็ได้หน้าเด็กดูดิ เกินไปเอ้ยเกินไป โอ้โหแต่มันไม่คูณนะดิ เฮ้ยมาแล้ว Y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  ขอแบบเต็มเต็ม5แถวโอ้โห มาน้อยเกินวัยรุ่น6 บาท โอ้รางวัล100 กว่าบาท ไม่ค่อยคุ้มเลยเบ็ดเองเลยแล้วกัน เห็นเขาว่าเกมนี้แตกหนักนะ ผมยังไม่แตกเลยคืออะไรผู้หญิง หน้าเด็กหน้าเด็กมาผู้หญิงมาได้ผู้หญิงละ โอ้ scatter มาตัวเดียว ซื้อต่อ ซื้อต่อซื้อต่อทุกคน ขี้เกียจลุ้น ไปครับ ไป ไป จะรอดไหมทุน600เรา มาแล้ว ลบภาษาอังกฤษออกไป ลบไปเพื่อเหี้ยอะไร <laughs> งง ลบไปก็ไม่เข้าคือไม่เข้าใจ ลบแค่ turn เดียวด้วย โอ้โห เกมนี้ ไม่น่าลองเลย ไม่น่าไปลองเลย รอดไหม โอเค ผู้หญิง ตัวเจ โอ้โห เงียบมากเลยครับ ตอนนี้ เงียบมากเลยครับ เงียบเกินไปนะครับ โอ้โห คืออะไร รางวัลรวม 6 9 บาท ตาย แบบนี้ เจ๊งดีครับ คุณผู้ชม ว่านะฮะ มันก็มีได้มีเสียนะครับผม มันก็มีได้มีเสียนะฮะ ฉะนั้นทุนน้อยก็ไม่ได้แปลว่าจะแตกเสมอไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันคลิปหน้านะครับว่า จะมีทุนเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ